ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
เออ
ดี ที Channel นะคะตอนนี้ช่างนะคะตอนนี้ช่างก็กับพี่เพชรนะคะกำลังอ่า
ดูดูมองเก่าแต่ว่าอยู่ข้างหลัง ถอยถอยให้พ้น
จะทำให้
พี่พี่เพชรมาติดอันโต๊ะอันนี้
จะเอา เอาเต็นท์นะคะ เอาเต็นท์มาวางนะคะเอาเอาถอยก่อนเด้อทำเต็นท์ใหม่นะคะ ให้วางนะคะ วางไว้บนหลังคานะคะ
นิดนึง
จะทำยังไงให้มันพอดีนะคะ ตอนนี้กำลัง
นี่นี่พี่เพชรมาติดขาตรงนี้ขามันถากออก
จัดมุม นะคะ
นี่นี่ขาทั้งพี่เสื้อส้มมันถากมันมันติดโต๊ะ
อ่ะเอาโต๊ะออกมาได้
นอกนอกพี่เพชรนอกจากว่าพี่เพชรจะขยับ ขยับทางขวานี่มาทางซ้ายหมดเลย
อ่า อ่า
ขาขาสองขา ขยับมาทางซ้ายไม่งั้น
อ่า
ไม่งั้นเต็นท์จะพัง ใช่นั่นแหละที่ต้องขยับมา
แล้วแล้วมันก็ติดติดซุ้มเลยค่ะ
ต้องต้องถอยลงไป เออ ต้องถอยหลังไป เพราะว่าถ้าเราทางขาเอาเยอะมันเหล็กมันจะหัก
อ่านะคะ
เออ แบบเนี้ยจะได้
ก็คือก็คือส่วนตรงนี้ก็ให้มันก็หาที่อะไรมามุงอยู่ใช่ไหมตรงนี้อ่ะ
ใช่ครับ
ต้องมุงอีกรอบนะคะเนาะนะคะทำให้อ่า
มันครอบตัวนี้ไม่ได้เพราะมันสูงไม่พอ
เออใช่สูงไม่พอจริงๆนะคะอ่าอุ้ยมือลั่นมาจ้ะ <laughs> คุณเขาฟังนะคะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอบพระคุณนะคะนะคะ ที่มันลุ้นนะคะ ตอนนี้ก็จัดเสร็จตรงนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะย้ายได้แค่นั้นนะคะ ติดซุ้มนะคะ ติดซุ้มนะคะนะคะ ติดซุ้มของพี่อ่าพี่เพชรนะคะเนาะ
สวัสดีทั้งหนึ่งร้อยท่านนะครับ
เอ๊ะอันพี่เพชรต้องหาผ้าใบแล้ว
เดี๋ยวย้าย
ผ้าใบที่มันเป็นแบบว่าบ่มีขามามาใส่ต้นใหม่เลย
ที่อาจ
นะคะอ่านะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะนะเรียบร้อยสำหรับการย้ายเต็นท์บนหลังคาซุ้มนะคะวันนี้เราก็มาให้กำลังใจพี่เพชรนะคะ มามามาเบิ่งว่าเพื่อนจัดของยังไงคะตรงครัวนะคะ หลังจากเทพื้นเมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะเนี่ยนะคะพี่เพชรเรานะคะ โอเคไปอ้อยอันถ้าว่าตรงนี้ก็ตรงเลยโตออกมากะต้องหาเนี่ยมามามาบังจักหน่อยก็ได้ เออนั่นนั่นแหละแจ๋วอ่าค่ะขอบคุณคุณอำไพนะคะ ขอบพระคุณค่ะสติกเกอร์หัวใจพลังบวกนะคะนะตอนนี้พี่เพชรก็จะไปกางร่มนะคะเพราะช่วงบ่ายๆมันร้อนค่ะตรงนี้ค่ะร้อนมากๆนะคะส่วนช่างก็อ่านะคะช่างก็ไม่น้อยหน้านะคะ ช่างนะคะ <laughs> ฟ้าวฟ้าวฟ้าวว่าสั่นบอกว่าบ่ฟ้าวได้บังการให้งานเพื่อนเนี่ยค่ะรึบตึบตับรึบตึบตับ
ไม่รีบครับเรื่อยๆครับ
อ่าไม่รีบค่ะเรื่อยๆนะคะ ช่างบอกนะคะโอ้น่าตกใจหมดเลยนะคะมาอ่าช่างไม่รีบนะคะแอลก็ไม่รีบเหมือนกันนะคะแอลมายืนไลฟ์สดนะ <laughs> มากำลังใจนะคะเนาะสู้ๆเด้อนะคะอ่า สวัสดีทุกคนค่ะ จากพี่บุภานะคะ สวัสดีค่ะพี่บุภานะคะ อ่า ระวังนี่ไอ้เลย ระวังอัน พายุมีแต่หมดยันมีอันอื่นนั่นมาแล้ว คุณน่ะ ตรงนี้ก็เป็นร่มอีกอันหนึ่งนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ข้อดีนะคะการมีกลางมีร่มเยอะๆก็ดีนะคะเนาะ นะคะ มันอยู่เป็นห้างเลยพี่เพชร มันอยู่เป็นรังเลยนะคะมดตรงนี้นะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไปช่องแม่บุญถินก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เหม่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่านะคะ มดค่ะมด สวัสดีค่ะ คุณสุกัญญานะคะ ขอบคุณนะคะ อ่านะคะ ตอนนี้แดดเริ่มอ่อนนะคะ ตรงนี้ก็ อ่ะยื่นออกมาแล้วค่ะ ตัวนี้พี่เพชรใส่ใส่ใส่ตัวนี้มันปะตรงนี้ค่ะ อ๋อ อย่าลืมมัดเด้อล่ะ อ่า ต้องยึดด้วยเนาะ ถ้าฝนตกอย่างเดียวมันก็โอเคนะคะ เอฟ ซี แต่ถ้ามันมีลมด้วย อ๋อ แจ๋วนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ ถ้ามีลมนะคะ นะคะ สวัสดีคุณนิทาค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สติกเกอร์หัวใจนะคะ สามดวงนะคะ สำหรับ บ่ายนี้นะคะ บ่ายนี้ที่บ้านพี่นัทนะคะ ขึ้นหัวข้อ <laughs> ขึ้นหัวข้อที่กกอกนะคะ จะมาเยี่ยมพี่นัทนะคะนะ อะไร เห็นมาหนีเลยพี่เมงนะคะ แพ้ทางคนโสดว่าซ่านนะคะ พี่บุภา <laughs> นะคะ นะคะ อัปเดตครัวนะคะ อัปเดตครัวนะคะ อัปเดตครัวพี่เพชรนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย
ไปเสียเข้าขา
อ่า ครัวนะคะ สำหรับครัวไม่ว่าจะครอบครัวไหนนะคะ ถ้า อ่า มีครอบครัวไปแล้วมันต้อง ต้องจัดการที่ครัวนะคะ เพราะครัวมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะเนาะนะคะ ในการหุงหาอาหารทำกับข้าวนะคะ ถ้าเรามีครัวเราก็จะโอเคนะคะ อย่างที่หลับที่นอนก็ค่อยว่ากันนะคะเนาะนะคะ อ่า ที่หลับที่นอนก็กินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกัน พวกหนูก็กินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกับพี่เพชรนะคะ นอนแรกๆเรามาเราก็นอนข้างล่างนะคะเนาะนะคะ บอกให้ซัก หาคนซักผ้านี้เลยนะคะ พี่หมีนะคะ อ่า นะคะ ค่ะ ทำแล้วสวยนะร้านพี่นัทใช่ค่ะพี่บุภา ตอนนี้ช่างกำลังไก่เกลี่ยนะคะ นี่คือการไก่เกลี่ยของช่างนะ <laughs> ไก่เกลี่ยดินนะ <laughs> เมื่อวานนี้ไก่เกลี่ยปูนนะคะ วันนี้ไก่เกลี่ยดินนะคะเนี่ยนะคะ นะคะ อ่าการทำครัวนะคะสำหรับครอบครัวที่แบบมีพ่อแม่ลูกหรือว่าสามีภรรยาถ้ามีครัวก็ดีนะคะทำกับข้าวกินกันนะคะจะได้ไม่ อ่าต้องไปซื้อนะคะเนาะนะคะอย่างพี่เพชรก็ทำกับข้าวอร่อยนะคะ ป้าแอ๋ว ทานบ่อยแล้วค่ะกับฝีมือพี่เพชรนะคะอร่อยจริงๆนะคะ อุ้ย ตกใจค่ะตกใจนะคะ
บี้หมดเลย
ฮะ
ผมเป็นคนขี้ตกใจง่าย
ตกใจค่ะ ซื้อเขาไม่อร่อยใช่ค่ะบางอย่างนะคะพี่โสซื้อเขาซื้อคนอื่นเนาะก็อร่อยเป็นบางเรื่องนะคะบางอย่างรสชาติเรากินแบบ ครอบครัวเรากินจางนะคะไม่เน้นเค็มนะคะ บางรสชาติก็เขาก็เผ็ดเกินไปเค็มเกินไปอย่างเงี้ยเราซื้อมากินไม่หมดนะคะเสียดายนะคะ
คุณสอนตั้งแต่เช้าครับ รอก่อน <laughs> จะไปด้วย อดิศรเลย
เราก็เลยต้องทำกินเองเป็นบางอย่างอย่างไข่เจียวนะคะเนาะ
เลยชะงักครับเมื่อเช้า
<laughs> เมนูน้องมุกตาไข่เจียวต้มไข่นะคะง่ายๆนะคะไก่เกลีย <laughs> ค่ะนะคะไม่ต้องตกใจพี่บุภานี่ก็ก็เป็นงานไก่เกลี่ยนะคะไก่เกลี่ยของช่างนะคะไก่เกลี่ยพื้นดินนะคะอ่าทำให้แบบ
ตอนแรกกะว่าจะเกี่ยว
เสมอภาคนะคะ <laughs> ทำให้เสมอภาคว่าซ่านนะคะเนาะ อ่าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้นะคะเนาะนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณณัฐมนค่ะนะคะสวัสดีจ้านะคะ ขอบพระคุณนะคะหัวใจพลังบวกมาให้สามดวงเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะแม่ถิ่นลงแล้วค่ะประสันอ่าแม่ถิ่นมาโดดมาของน้องได้เลยนะคะพี่มิงมาเลยมาเลยนะคะเพราะว่าพี่บุภากับพี่โสคิดถึงอยู่นะคะ มานี่มานี่นะคะว่าซั่นนะคะ ช่างนะคะ อ่าช่างมาอ่าที่ทำร้านพี่นัทวันนี้นะคะก็จะมีหุ่น หุ่นเพียวหุ่นพริ้วนะคะอ่านะคะช่างที่นี่นะคะแต่แข็งแรงนะคะ
ครับผมในแบบครับ
หุ่นแม่แบบ
มาตรฐานชายไทย
โอ้โหหุ่นมาตรฐานชายไทยหุ่นจังซี่บ่คะ <laughs> ยามหนาวสิกอดอุ่นบ่นี่นะคะนะ เอฟ ซี นะคะนะต้องหุ่นแบบดีเดย์นะคะ อ่าฤดูหนาวนี่ไม่ต้องใช้ผ้าห่มนะคะ อ่าหุ่น หุ่นอะหุ่นหมีนะคะผู้ชายหุ่นหมีนะคะประมาณนั้นนะคะเนาะนะคะพุงเยอะๆนะคะหน้าบานๆ <laughs> เออ อันนี้หุ่นนายแบบนะคะดูแต่ละท่านแล้วค่ะนะคะเนาะ ไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบนะคะน่าจะได้นะคะ
วันนี้วันนี้ทำไมถึงอยากมา
นะคะ อ่านะคะ เป็นยังไงเนาะพี่เพชร <laughs> มันสีกบอยเพชร มันสีกนะคะเนาะ มันเป็นสีด้านนะคะ นะคะ มาค่ะ อ่าตอนนี้ก็ ปักหลักปักฐานนะคะด้วยล่มนะคะ ก็ฉีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่เชษจะลงมาซ่อมแซมนะนี่ <laughs> นะคะ โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวไปช่วยพี่เพชรนะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ